โอ้เบิ่งพี่เห็นพี่พอดีวะ
โอ้ยสูงจังเลย เห็นพอดีเลย
พอดีไหม
เออพอดีนั่นมาแล้ว คนสวยมาแล้ว คนสวยมาแล
สวัสดีค่ะ
้ว สวัสดีค่ะ
สวัสดี
สวัสดีเจอกันทุกงาน
เจอกันทุกงานเลย
สวัสดีค่ะเจอกันทุกงานใช่ไหมคะ เจอกันอีกแล้วอ๋อที่เขาไปค่ะที่เขาไป
เจอกันทุกงานอยู่แล้ว
กินแล้ว
กินแล้ว
แล้วมาค่ะน้อง
ข้าวจี่ข้าวจี่งานนี่แหละ
ก็เจียใช่ไหมครับ ฝากให้กำลังใจเยอะเลยนะคะฝากด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
น่ารัก ฝากอยู่แล้ว
มือ มืออื่นเลยค่ะมืออื่นสาวน้อยเป็นบันแพงเหรียญยูยาโสธรค่ะ
เออเดี๋ยว
ไก่
อยู่เรื่อ
ถามว่าถาเบิ้งอยู่นี่ล่ะ
ทาล่อนี่
งลูกทาแล้วก็วันที่19ได้อยู่ที่นี่ค่ะ
นี่ละวันที่ 19มาแน่นอน
19 เหรียญอยู่
มาแน่นอนค่ะ
แม่ค่ะ 19
ฝากช่องด้วยนะ คุณนายบ้านนา JO1
นายบ้านนาเจลวันนะคะโอเคค่ะ
ค่ะ
อันนี้ผู้ซอย
ผู้ซอยมาจ้ะ
โอเค
ก็เก็บพวงมณีอยู่เนี่ย
พวงมณี
สวัสดีค่ะแม่แม่สวัสดีค่ะ
น้องพวงมณี
เขาก็อยู่กับแกดนั่นแหละ คุยกับอาจารย์
ถ่าย
สวัสดีค่ะแม่ค่ะ
พวกมันนี้
ถ่ายอะไรน้องพวงมณี
สวัสดีสวัสดีสวัสดีครับ สวัสดีครับพ่อผมมาเบิ่งหมอลำบ่
นี่แฟนคลับ
เออสวัสดีครับสุดยอดเลยน่ารักมากเลย
อ๋อครับผม อ๋อไปงานยโสมือสาวหน่อยยโสเลยมือ
พรุ่งนี้ยโสอยู่เริงนกทา
ครับผม ครับผมครับผมครับผม คุณยองพ่อ FC ค่ะพ่อ FC แม่น้อยมาที่แม่ครับผมแม่ฝากติดตามไปด้วยค่ะเด้อเป็นกำลังใจด้วยเมื่อกี้เลย
น่ารักมาก
พวงมณีแล้วเรียกพวงมณี
ใช่
แม่
ตลอด
ดูตลอดแม่ฝากไปด้วยค่ะเด้อพวงมณีแล้วก็แอดมินเบนค่ะใช่ก็แกทุกศิลปินที่แม่เด้อ ตามแม่ของค่ะ
ครับ
พอดีรู้จักกับอาจารย์
เบิ่งตลอดใช่ไหมแม่เนาะ
ใช่เอ้าทำไมย้ายมานี่ปกติวง
ไปได้หมด
พวกอยากก็มาช่วยครับแม่บางทีก็ไปวงหนึ่งวงสองอย่างเงี้ยครับให้กำลังใจ
สลับกันได้หมด
รถแห่ก็ไปใช่ไหม
ใช่ครับแล้วแห่แม่ก็เห็นด้วยใช่ไหมแล้วเนี่ย
เห็นตลอดคือเขาสดชื่นสดใสดีนะชอบติดตาม
ครับผม ใช่ครับตัวจริงไหมตัวจริงไหมไงตัวจริง
น่ารัก
สวยไหมครับแม่สวยมากครับผมมันกับอยู่ในคลิปเลยเนาะ
แต่นี่ก็ผอม
บอกใช่ไหมแม่
ใช่ตอนนี้จะอ้วนกว่านี้
อ้วนเนาะ อ้วนหนึ่งใช่ไหมครับขอบคุณมากครับแม่ครับ แรงมาเบิ่งเงินมาค่ะ
ชมฟรีครับชมฟรีเหมือนกันมาได้พี่น้องชมฟรีชมฟรี
มา
วันนี้13นะครับ13มกราคม สาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับวันนี้ สาวน้อยลำเพลินโชว์แสดง3 ทุ่มนะครับ3 ทุ่ม ตอนนี้2 ทุ่มนะครับยังไม่ได้แสดง แสดง3 ทุ่มนะครับ ตอนนี้คนกำลังมานะครับ กำลังมา ลาน พุทธมณฑลอีสานนะครับพุทธมณฑลอีสานโอ้โห ลานปูนอย่างดีนะฮะ <laughs> ลานปูนอย่างดีเลย <coughs> พุทธมณฑลอีสานลานปูนอย่างดี บรรยากาศดีนะครับ อากาศก็เริ่มเย็นแต่ยังไม่หนาวนะ <laughs> ดึกๆน่าจะหนาวอยู่ แต่ตอนนี้เย็นหน่อยหนึ่ง เย็นสักหน่อยแต่ยังไม่หนาว เย็นแต่ยังไม่หนาวนะครับเย็นไม่หนาว <coughs> ดูหน้าเวทีตอนนี้เรียบร้อยหมดแล้วนะเวที เรียบร้อยรอ การแสดง กำลังมานะครับ ช่วงนี้2 ทุ่มนะฮะ คนกำลังมานะครับ ที่ของเราก็ จอง เสาไฟนี่แหละ <laughs> จองที่เสาไฟเป็นหลัก
ว่ามันสิบ่หนาวเริ่มหนาวแล้วบัดนี้
อากาศเริ่มเย็น อากาศเย็นนะครับอากาศเริ่มเย็น งานฉลองพุทธมณฑลอีสานนะครับ10 วัน 10 คืนนะครับ10 วัน 10 คืน สุดท้ายวันที่19นะครับสาวน้อยเพชรบ้านแพง วันนี้สาวน้อยลำเพลินโชว์เปิดงานหมอลำนะพรุ่งนี้มนแคนแก่นคูนนะครับ ท่านใดจะมาชมพรุ่งนี้มนแคนแก่นคูน
บอก ทุกคนนะครับ
ครับ
ทุกคน ทุกคณะหมอลำศิลปินทุกค่ายเพลงครับก็ได้มีการปรับเปลี่ยนสคริปต์ในการแสดง และก็ได้ร่วมกันแสดงออกนะครับผมถึงความอาลัยยิ่งแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงก็ถือว่าในการนี้นะครับผมการแสดงชุดนี้ขอความร่วมมือกับพี่น้องทุกๆท่านโปรดยืนขึ้นด้วยความสงบนะครับขอความร่วมมือจากพี่จากน้องเด้อครับผมยืนขึ้นด้วยความสงบนิ่งนะครับก่อนที่จะนะครับผมทำการแสดงชุดนี้ ครับก่อนที่จะเริ่มทำการแสดงชุดนี้นะครับผม แม่ฟ้าแม่ของข้า ลูกขอน้อมถวายความอาลัยพระชนนี ใต้ลมเงาพระบารมีอันเกินฟ้า คือมารดาแผ่นดินถิ่นสยาม ศิลปะวัฒนธรรมไทยให้สง่า ศิลปะที่สืบสานศิลปธรรม ขอพระองค์ทรงภูมิอยู่สวงสวรรค์ ขอพระพันปีปกคลุมรัฐสมัย ขอสถิตปกป้องปวงชนชาวไทย ขอสถิตอยู่กลางใจทางนิรันดร์
24 ตุลา ดังฟ้าฟาด บรมราชชนนี พันปี หลวง สมเด็จแม่ พ้องพระโศกชนทั้งปวง น้ำตารวงหลังสองแก้ม แสนอาลัย เสด็จด่วนคืนเมืองฟ้า เนาสวรรค์ โทมนัส จาบัน คร่ำครวญ ให้ น้อมสำนึกพระเมตตา ต่อชาวไทย พระเสด็จสู่สวรรคาลัย พระมหา ตา ขอให้ทุกท่านนั่งลงได้ครับ
ภาพข้างฟ้า แล้วน้ำตาก็ไหลหลั่ง เหมือนตกอยู่ในภวังค์เมื่อได้ฟังทางการแจ้ง
พระพันปี ราชินีแม่ไทย ของเรา หัวใจของลูกต้องเศร้า เงียบเหงาไปทั้งแดนดิน
แล้ว สนั่นเสียงเพลงเพียง ในป่าดงดอนประสานเสียงสนั่นดังไว้อาลัย
แม่แล้ว ลองแก้วของชนชาวไทย น้อมถวายอาลัย สุดหัวใจ แม่ ไทย
โอ้ยน้อง อาชายา
ดูละยางเบิ่งยางเบิ่งห้อยมือแม่สา เบิ่งห้อยมือแม่สา ไอ้นี่คงจะเดินนั่นแหละ
พี่น้องครับเนื่องในจากสถานการณ์ที่ผ่านมาเหมือนกับที่ทุกคนได้ทราบข่าวครับกับสถานการณ์ชายแดน ที่ตึงเครียดใน การปะทะกันของไทยกัมพูชานะครับผมพวกเราทีมงานสาวน้อยลำเพลินโชว์ขอสดุดีทหารกล้าที่เสียสละเลือดเนื้อเป็นรั้วแนวกั้นของชาติยอมใช้ร่างกายตัวเองปกป้องแผ่นดินของไทยเหมือนกับในบทนิยามนี้ครับ แด่ทหารผู้กล้าที่ข้ารัก จงตระหนักไว้ว่าข้าเป็นห่วง ที่ท่านอยู่สู้ภัยได้ทั้งปวง โดยไม่ห่วงชีวิตคิดป้องภัย
เสียงจากคนชายแดน มันทำไว้เจ็บปวดเหลือแสน
ใครกันจะเข้าใจว่าคนชายแดนสิ่งที่สูญเสียไปไม่มีอะไรมาทดแทน
บิน ลูกระเบิดแหวกอากาศลงที่บ้านเสียงกรีดร้องของสัญชาตญาณ สับสนไปหมดหน้ามืดโลนลาน เสียงผู้ใหญ่บ้านบอกให้เข้าบังเกอร์มองไปเห็นตะกาเมาดินปืนกลุ่มควันในหู นึกว่าเป็นฝันสักพักก็มีประกาศให้อพยพกัน ทั้งผู้ใหญ่และเด็กร้องไห้กลัวจนตัวสั่น พอไปถึงส่วนที่พักพิง ตั้งสติได้ทุกอย่างก็เรื่องจริง จดจำฝังใจในทุกๆสิ่ง พวกมันช่างเลวระยำเลยจริงๆตอนที่ดูข่าวทาง และการสูญเสียในวันนั้น ภาพข่าวคุณยายก็เล่าให้เราจะเป็นอย่างไรถ้าตอนนั้นหนีไม่ทัน
ขอวิญญาณทหารกล้าที่ลาล่วง จงสู่สวงสวรรค์อันสุขสี จากผลกรรมทำไว้จงไปดี ตัวข้านี้ขอเชิดชู บุรุษชายกล้าของไทย พวกเราในนามสาวน้อยลำเพลินshowขอสดุดีวีรชนทหารกล้าผู้เสียสละชีพเพื่อปกป้องรักษาธิปไตยของไทย เพื่อคนไทยทุกคนในทางของพวกเราแล้วนะครับขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวและขอขอบคุณที่ท่านได้เสียสละบุคคลอันเป็นที่รักในครอบครัวของท่านแล้วก็ขอส่งกำลังใจให้กับประชาชนที่อยู่ในชายแดน